ຈັກໜ້ອຍເຫັນກໍໄດ້. ມາທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເມນູປີ້ງໄກ່ ປີ້ງໄກ່ບ້ານເຮົາ. ມາ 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 ໂອ້ ສາວຄົນສວຍ ງາມບໍ່ສາວ? ປີ້ງໄກ່ບ້ານທຸກຄົນ.
กินไหม
ແຊບໂລດແນວນີ້. ມາກິນແດ່ ມາ ມາກິນແດ່.
ໂນ ໂນ.
ໂອ້ຍ ຫວັດກໍເປັນທຸกคน ເປັນຫວັດທໍລະມານ. ປີ້ງໄກ່ແຊບໆ ອາຫານຍາມແລງຄັບ. ກັບລູກສາວກັບເມຍມື້ນີ້ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດງານເບິດມື້ເລີຍມື້ນີ້. ນະ ລູກສາວເຕັ້ນນັ່ງໆ ລອງ ไก่สิสุกแล้วทุกคน รออีกแป๊บนึงสุก หอมแซ่บๆ ยามแลง ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อทุกคน ถ้าเบิ่งคลิปเต็มในช่องยูทูบเด้อทุกคนเด้อ ฝากติดตามช่องยูทูบนำแน่ เดี๋ยวสิเอาลงในช่องยูทูบคลิปเต็ม งาม
จะจูบบ่ กันน่าสงสาร
หวัดก็เปลี่ยน โอ้ เจ็บคออยู่คน อากาศเปลี่ยน
จังจูบ จะไปได้น้อย
เห็นบ่ลูก
เห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหมคะ โน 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 เนี่ย
ข้างนี้
เห็นข้างนี้
ข้างไหน
แม่หนูเห็น
เดี๋ยวเห็นพ่อบ่ล่ะ
มันสิลมสิไฟออกมา
นี่ทุกคน อาหารปิ้งไก่นะ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านบ้านเฮาเด้ แจ่วปลาแดก ใส่ผักหอม แจ่วใส่ผักหอม โอ้ย แซ่บๆ จ้ำ คักได้เข้ากันเดี๋ยวก็ปิ้งไก่ นี่ลูกสาว ลูกสาวก็ใหญ่แล้วเด้ 5-6 ปีแล้ว งามบ่ทุกคนลูกสาว นี่ อันนี้ก็เมียบ่าวยา เมียบ่าวยางามบ่ทุกคน
บ่งามหรอก บ่งาม
นี่แจ่วปลาแดกทุกคน แซ่บๆ เลย
ให้ลูกเขาตำ
นี่ลูกสาว ลูกสาวตำแจ่วเอง
กินนำกันเด้อทุกคน บอก
บอกที่ลูก
ปากมาบอก โอ้ย
ครอบครัวบ่าวยาทุกคนเอ้ย หาเงินกรุงเทพฯ นี่แหละ สุกแล้วทุกคน ตอนนี้สุกแล้ว มา มาเด้อ กำลังหอมพอดี เหลืองๆ พอดีเลย ทุกคนเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อ ปิ้งไก่บ้านเฮานี่แซ่บโลด ทุกคน แซ่บๆ นำกันทุกคน ปิ้งไก่หอมเหลือง หอมดีทุกคน แจ่วปลาแดกใส่ผักหอมบ้านเฮาน่ะ เอามา มา มาเบิ่งแจ่วแล้ว จะเบิ่งแจ่วบ่าวยาเฮ็ด นี่ อันนี้แจ่วบ่าวยาเฮ็ด เอ้ย เข้ากันหมดแล้วทุกคน แซ่บๆ เออ ทุกคนกินนำกัน อาหารยามแลง แซ่บ ปิ้งไก่